มา ที่เดิม กระต๊อบน้อยคอยรัก แล้ว ลมดูแรงแรง เราฟาร์มหมดแล้วอะ น่าจะหมดแล้ว ไปเมืองอื่นไหม ในที่โอ้แต่ของพวกนี้ จะเอาไปไงหมดวะเนี่ย เอาแต่อะไรที่จำเป็น หนังกระดูกเนื้อ นี่จะเป็น เอาเศษผ้า วิตามิน เต็มแล้วอะน้ำที่บ้านเราก็มีเยอะอยู่นะ แบตเตอรี่ ล้นตัวจัด เฮ้ย นี่ของดีเจอเมื่อวาน ไป ลุยต่อ เวล ก็ยังไม่อัพคงจะเอาของไปเก็บไว้บ้านก่อนนะ กิน อะดรีนาลีนเลย วิ่งชิวเลย ทำไมมันดูเงียบจังวะ เงียบมาก โลกที่มีซอมบี้ Seven Day ที่มีซอมบี้เหรอ ไม่ลืมหรือมือผมไปโดนอะไรบ้างวะ ไม่ดูเห็นซอมบี้เลยอะ ซอมบี้ไปไหนวะ เฮ้ย ตามทางก็ไม่มี โอ้นน อ้าว อ้าว อะไรอะ What อืม ชิบละ ผมว่ามือผมเผลอไปโดนปุ่มตั้งค่าแบบ no zombie เนี่ยเลยอะ What the hell man ลองดู โอ้ไม่ดิ ไม่นี่ ไม่ดิ โอ้ยเหี้ย แล้วตบแรงด้วย อืม เลือดไหลตัว อ้าว อ้าว คนละตัว ตัวที่เรียกว่าไหลตัวตาย ดันไม่ใช่ ใจ เคาะ เน้นเน้น อ๋อ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
เรียบร้อย ว่าจะ มาดูว่าแบบซอมบี้เกิดเปล่า จะได้มาลดของฟรี สรุปยังอยู่แฮะ แย่ว่ะ นึกว่ามือไปโดน ใส่ อ้าวไม่โดน จริงๆนี่จากนู่นก็ไม่ไกลนะ เดินใช้นี่แป๊บเดียว ดิ เอา เอามาต้มเพิ่ม นี่ไฟไฟจะดับละ กำลังว่าไฟไม่ดับให้ เมื่อกี้ทำไมพอพอน้ำมาเยอะอยู่นะ ไม่เก็บไม่ได้เก็บมาแน่เลย ของ ใส่ไว้ เสื้อผ้าไว้นี่ อาหาร อันนี้ ของคราฟ มัดด้วย ของคราฟแบบว่าชั้นสูง เกี่ยวกับปืนอะ ลุงเข้าไว้นี่ กาวด้วย ของคราฟเอานี่ไว้ หนังหนัง กระสุนลูกซองเนี่ยโอ้จะร้อยนัดละ แต่ไม่มีลูกซองเล่นฮะ ไอซอง ซองประดิษฐ์ก็แบบ กล่องโป่งเกิน ก็จะใช้ ก็จะใช้ก็ใช้ ไม่ใช้แล้วคนหนึ่ง ปืน ปืนก็ไม่นี่แหละ ท่อนฟ้าด้วย ไม่ใช้ เอาไว้ขายลุงถ้าซ่อมก็น่าจะ ได้ราคาเพิ่มอยู่นะ ไม่ต้องใช้อะไรอ่ะใช้ตัวแป๊บอ่ะโอเค เนี่ยก็เพิ่มอยู่ ล็อกปิกกันไปด้วยเพื่อจะปลดล็อกอะไร ส่วนไม้ กับเดิม กาวกับแบตเตอรี่ โอเค รอบนี้ part นี้ต้องได้แล้วว่า ไอ้ ตัวครับใช้ยี่สิบมีเท่าไหร่สิบหกขาดสี่โอเคหาประแจมันก็แบบนั่นนะ แต่ว่า โอ้ ว่าเหรอนะ จะเดินอ้อมโลกกันเนี่ย มันกลับมาที่เดิมไหม ว่ามันอยู่โซนไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่ข้างล่างก็ไม่น่าใช่ก็เป็นแสดงว่าอยู่แถวนี้ไปดูสมบัติปะ ไม่ได้ไปขุดสักที ไปดูสมบัติดีกว่า ไปได้ของดี อะไร อะไร ไหนนะ มาแบบ ก็มากันนี่ โอ้อยู่ทางนู้น let's go ฮะเดี๋ยวนะ ยังไม่พกน้ำไปเลยเฮ้ย airdrop ได้อยู่ใกล้ด้วยจะไป airdrop ก่อนวะไป airdrop ก่อนอาหารเอาไปเอาไปอีกเอาอะไรไปเนื้อ เฮ้ยใกล้ๆเลย ไปนู่นก่อนละกัน ไปดู airdrop airdrop ครับไปดิ ใกล้ๆเองไปครับลุยครับสี่ร้อยเมตรว่ะ เฮ้ยมันเหนื่อยง่ายจังวะ อ๋อ ไม่มีน้ำ บ้ากินเนื้อเลยเพิ่มแบบว่าค่า stamina สามร้อยเมตรสองร้อยกว่าแล้วอันนี้ลงน้ำครับ โอ้สาม หุ่นไลกา หุ่นไลกาบ้านเขา ใช่หุ่นนี่เหรอ วิ่งหน้าตั้งครับไม่สนเลยทั้งนั้นแหละครับดู airdrop แล้วก็ไปเราจะไป ขุดสมบัติกันใครอยากเป็นเศรษฐี เจนสิเจนสิก็จะขี่รถทัวร์เจนสิเจนสิ อะไรอ่ะไม่เหมือนจะมีบ้านด้วยมีบ้านด้วยเฮ้ย ฮัลโหล โอ้ นี่ เด็กปะวะ มันเห็นปะวะ มีหิน อ๋ออ๋อจุก จุกเหรอ จุกเหรอ อ๋อ จะโดนไหมเนี่ย กี่นัดแล้ว โอ้ เออ จะฟัก คราวที่แล้วยังแบบ ยิงโหดกระโดดยิงไม่ใช่ยิง กลางอากาศอยู่เลยอันนี้ไร โอ้คามีดสไนเกาะ เยี่ยม แล้วก็สูตรมาเพิ่มด้วย เยี่ยมกว่าพูดเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ครับออกมาอันนี้มันทำให้อุปกรณ์ พังช้าลงมีดเราใส่นี่อยู่แล้ว อืม ใส่นี่เหรอ ฮะ What the fuck ใส่ได้ด้วย ใส่ไฟดีกว่าใส่ไฟมาใส่ไฟสไลด์ก็เป็นน้ำแค่สยามไปแล้วไปครับ มาแล้วก็กลับเลย ใช้อะดรีนาลีนด้วยสาวอย่างเดียวครับจำจำอ้าวเพราะเรามีเป้าหมายแล้วจะไปหัวเชียหมอก เป็นเศรษฐี หมอกมองไม่เห็นมองแล้วตาบอด ใช้หมอกธรรมดาด้วยเชี่ยฝน เฮ้ยบรรยากาศร้อนร้อน มันเหนื่อยง่ายจังวะ ไม่เอาไปอาบสักที อ่าลงแล้วหนาว หนาวเลย ไปดูดิอะไรน้ำผึ้ง โอเค ลัคกี้อยู่ครับเสียไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวน้ำผึ้งสองขวดวะครับโชคดีอะไรอย่างนี้ อะไรอะไร ไปครับลุยครับ เราขอไว้บ้านก่อนไหมมีอะไรอ่ะ นี่ เอาเอาไว้บ้านก่อน ทนนะ โอ้แย่ซะต้องเรียกกู โอ้โหซากซากอารยธรรม ยังไม่ได้มาเก็บ เฮ้ยตัวมันอืดจังวะ อ๋อ ฟ้าหลังฝนช่างสวยงามเสมอ นั่นเนาะอืมผลนี่แหละยาของกูเยอะจัดเลย นั่นนะยาเรา ยาแบบพัน ที่ซอนเนาะ ยาใหญ่มีห้า จริงโลกนี้ก็อยู่ยากนะ ไปสักหนึ่งอะไรลกตัวชิบหายเลยเพราะจริงๆไม่จำเป็นนะ ไม่ได้จะไปสร้างบ้าน โอ้ย ซับตีแตก อ้าวโห กระสุนนะ กลุ่มกระสุนทุเรศ ติดชี้ไปดิ วิ่ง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  วิ่งแบบพี่ตูนเฮ้ยเดี๋ยวนั้นทำไม เสียงไม่เบาปะเสียงไม่ดูเบาเบาค่อยไปเร่งเสียงเอา แล้ว อืม อะไรอ้าวไม่โดนเหรอ ว้าว เอาฝนไปแล้วก็มาอีกแล้ว โอ้ปืนมันโคตรกากเลยวะ อือหือดีได้มี skill กระโดด สูงไม่ได้ช่วยกูเลย เอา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 
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปมั่วแล้วเอา What เอ ไอ เออ เออแล้ว ตายยากชิบ รู้ไปแล้ว วิ่งต่อครับไข่ขันซะแล้วไปทันนอนเลยไอ้บ้าฝนก็ตกได้ตกดี ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ โอ้ ไอ้น้อง สะพานที่พี่ข้าม ยังกว้างกว่าทางที่น้องเดิน <laughs> แจ๊ดลอยเข้ามาในหัว เห็นสะพานเฮ้ยเมืองป้า เนี่ย ไม่ใช่ นี่คือป้ายต้อนรับของเมืองนี้หรือเปล่า อันเนี้ย ทางไป ไม่ดีอันนั้นมัน ชื่อแม่น้ำ ว้าว เกือบล่วง เฮ้ย อะไรล่ะนั่น เกือบล่วงสองล่วงหนทางอีกยาวไกล มาเรียนหอเลยด้วย What ลองซะ เฮ้ย บานก้นบานก้น นี่หออะไรอ่ะ สูงจัด อยากเจอเมืองเมืองอยู่ไหน ทำไมบ้านหน้าตาคุ้นๆ What the fuck วนกลับมาที่เดิมครับ หลังแรกที่ได้ เป็นพกได้มาที่ได้ บอกนี้ ตั้งแต่วันแรก สุดยอดครับจะถึงแล้ว ดูซิว่าเดินมาไกลขนาดนี้มีอะไรให้ผมบ้าง เฮ้ยนั่น สิบปลูกสร้างแต่ไม่รู้ว่าเมืองหรือเปล่าเมืองหรือเปล่า ไม่ คำแล้ว เพลงก็เปลี่ยน โอ้โห What the fuck ถ้ากูขุดแล้วแบบไม่ได้อะไรดีๆนะมึง โหไฟแบบว่า เอาล่วง เห็นไปดี โอ้ บรรยากาศ กูมาไกลขนาดนี้ ถ้ากูขุดแล้วไม่ได้อะไรนะ ได้อะไรที่มันคุ้มค่าหรอมึงก็ก็ก็ไม่อะไรอะทำอะไรได้ที่ไหน ขุดดิ่งก็กลัว มาดูนี่กัน รัศมี ก็เป็นไปได้ นี่แหละ เดี๋ยวดิ ลงมาทางนี้ อะไรอะ รอรอ ดูไม่ออกมันหดมาทางนี้หรอ ทางนู้นอะ โหซาวแบบ อ๋อทุ่งอะไรอะ น้ำ อุ้ยเหี้ยเดี๋ยวนะ ชิปละ ชิบหาย ไปขุดลงน้ำอีกเวรกรรม เวรเอ้ย ยังไงล่ะเนี่ย ดูดิ ทางนี้ก็ อย่าไปทางนั้นนะขอร้อง เวลอัพ คนเร็วคนเร็วเพิ่มทีเดียวจำๆเลย เรากันสองเท่า เนี่ย มันไม่หายจากตรงนี้ตลอด ว่าอยู่ตรงนี้วะ เนี่ยวงมันไม่หายจากไอ้ก้อนเนี้ย ดิ่งเลย อยู่ชั้นหินเหรอ นี่ไง ว่าแล้ว โอ้โห ล็อกซะด้วย พี่วิน นะอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยจริงด้วย อยู่ใกล้ๆหินนะ อ้าวอันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย ใช่แล้วบร สุดท้ายก็ได้ โอ้โห โอ้โหเฮีย คุ้มครับ ตังค์เป็นหมื่นอันนี้แปดร้อย กระสุนอีกคือ คุ้มฮะแต่ธนูธนูย่อย นี่ก็ย่อย แต่ว่าก็คุ้มครับคุ้มจัดเลย ไปหาลุงดีกว่าลุงโอ้แต่ลุงไกลจังวะ อยากไปดูอ่ะอันนี้ นี่เมืองใกล้น้ำโซนทะเลทรายฝั่งไหนฝั่งนี้เหรอไม่เทเตอร์ไหมว่าจะไปดูเมืองอ่ะเทเตอร์จะไปซื้ออะไรดีแจงคนแจง ข้ามสะพานเลย โอ้หมอกลงอีกแล้ว โอ้เช้าแล้ว เดี๋ยวนะอันนี้หิวเยอะจังอ่ะไม่น่ากินเลยได้ของชิป หิวโคตรเยอะพานี้เดินยาวๆจะได้ของชิปเลยอ่ะดีเรื่องตั้งเจ็ดสิบอ่ะดีเยอะกว่าไอ้นั่นอีกยาเยอะมาเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบดีเยอะกว่า ทุกอย่างไม่ดีอ่ะ ผ่านก็จะไม่ไหวแล้ว ไม่อย่าจุกดิ อะไร เดินแบบออกไปออกมามีจักรยานแล้วได้จักรยานของใจ ฮะ อ๋อไม่เคยเดินมาทางนี้ก็ว่าอยู่ทำไมไม่คุ้นวะโอ้ บ้านเราแบบคลังขลังบ้านดูขลังมาก ระดับสามวะ ถึง trader แล้ว ไม่ได้เอา บ้านอยู่ไหนวะโอเคแวะ trader ก่อนดูแล trader ใกล้กว่าก็เดินไปบ้านอีกที trader มันก็แบบกลางป่ากลางเขาชิบ รถทำเหี้ยอะไร รถทำเหี้ยอะไร มา ลุง พีเตอร์แต่ซอมบี้เข้าเหี้ย ไม่เจอกันนานนมโตไม่ใช่ หลง ลุง
Everything's for sale, even to an idiot like you.
ไม่เจอกัน ชาติเศษ
Unless you're paying, you're leaving.
ไม่ขอมาขาย ขายเลย มีน่าสนใจบ้างลุง อย่างเช่น โอ้ไม่มีเหี้ย เฮ้ยลุง ลุงไม่ไรประโยชน์วะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอะ มีตังค์อยู่หมื่นนึงเนี่ยลุง แต่ขวานกับพี่แอ๊กก็น่าสนใจนะ นี่ด้วย นี่ เราคาไม่ได้อย่างวะ
Oh, you want guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway.
หมดเลยลุง ได้อย่างวะนี่ต้องดูตรงนี้ ยัง ซื้อ
You're getting on my nerves, friend.
ขวาน ขวานก็ใกล้ละ
Take a look, but don't expect me to hold your hand through it.
ตังค์ซื้ออื่นดีกว่า ไหม รู้มึงว่าไรประโยชน์ปะ ที่ดูมีประโยชน์ก็ สมุดแหละ นี่โดนด้วย แต่ยังไม่จำเป็นนะ
All right, now that we're done doing business, get out of my store.
ส่วนไหนเรา ครับได้ ถึงไหนละ โอ้ยังไม่ถึงเวลแต่ก็ใกล้ละ ลูกมึง ไม่ไรประโยชน์ลุง
Watch yourself, stranger. I know some fellers that break legs for coin.
มึงไรประโยชน์ปะลุง เปิดประตูทิ้งไว้แม่งเลย ก็เอาถ่านสักนิดนึง หรือจะซื้อ พี แอ็ก วะ เอ๊ะว่าจะหานั่นน่ะ ไม่มีใช่ปะ ไอ้ประแจ ไม่น่าจะมีประแจ ไม่ไม่มี ไม่มีประแจ
If you don't like my food, you can always go dumpster diving.
รู้มึง ไรประโยชน์วะ ลงมาทำอะไร มึงไม่โคตรไรประโยชน์ เลยรู้ เออะอะไรก็หมอก ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนจริงไหมเฮ้ย รอรอรอ พานี้แล้วแบบ เดินกันยาวๆคงไม่อัดนานต้องตัดออกเยอะ วิ่งทั้งวัน หรือคลิปอาจจะสั้น ถึงแล้ว กระสุนเราก็มีนะล่อหมีออกมาแล้วก็แบบ ยิงแม่งเลยคิดที่ดี โอเค โอ้โห ขาวโอ้โหขาวโบ๊ะโอ้โห อืมท่านี่ แอนเลย เอาของไปไว้ก่อนเดี๋ยวมาลองสู้กับหมีดูสองตัว จะรอดเนี่ย กระสุนเพียบ ไปสองบอกเลยแบบกิโลสองแม็ก เออตรงนี้ โอเค กินน้ำ นี่เอายาไปด้วยไปเพิ่ม damage ไงมีของก็ใช้บ้างไอ้เหี้ยไม่รู้ห่วงมันทำไมนี่เพิ่ม damage สองอันเลยทางเป็นหมื่นแล้วมั้งครับเวอร์จัด โดนกูแน่ไอ้หมี หกนาที สอง นี้หก กัน เชื่อ แต่หมีตื่นไอ้เหี้ย
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
กรงไหนนะที่หลุด กรงตัวนี้ มาแล้ว มาดิเอา อุ้ย มึงอย่าพูดออกมานะไอ้เหี้ย กูเริ่มกลัวแล้ว ตายดิ ตายดิ สูตรมีจำกัดนะเว้ยเฮ้ย โห ตายไปดิ โห ใช้กระสุนเยอะนะเนี่ย มีอะไรของดี โห โอเคคุ้มครับกระสุน ไม่ใช่กูขึ้นไปแล้วแบบโอเคพังละ เฮ้ย โหเหี้ย ตกกระโดดด้วยเมื่อกี้โอ้โหดูดิ แขนหัก อย่าวิ่งพูดออกมานะไอ้เหี้ย กลัววะ อะไรอะไร ช่วง part แรกๆเล่นกูไว้เยอะไอ้สัส ตัวปีเดียวแตกเหรอ
นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
อืม ไหนกระเป๋ามึงอะ ส้มโอ้โหอะไรเนี่ย อะไร มาก็ ชำแหละเนื้อ ชำแหละเนื้อเลย เฮ้ย ตัวเดียวก็ได้สองขวดเลยเหรอ เยี่ยม เจือน เจือน พอแล้วพอแล้วพอแล้วเฮ้ย พอแล้วเฮ้ย เอ้ายาใหญ่ไปไหนวะ ชิไม่ช่วยวะ แขนหัก ต้องกินยาใหญ่อะ เฮีย ของ เพียบเลยครับ โอ้ ล็อกปีกมีเดียวมั้งเนี่ย ไม่เชื่อหรอกว่าจะได้ ภายในอันเดียว นะ มาแล้ว อ่า อ่ะหมดแล้วไอ้สัตว์ เวน มันหิวน้ำบ่อยจังวะ เวลห้าอีกแล้วมาทำเพี้ยอะไร จะเฮ้ยมอดฟูลออโต้ว่ะเฮ้ยใส่พกได้ไหมอ่ะ ใส่ได้ปะครับเฮ้ย โอ้โหแต่ว่า ก็แค่นั้นอะจะเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นดิ เฮ้ยของดีนี่แหละที่ต้องการเพื่อว่าลืมครับสวิตช์ไฟ กระสุนอะไรอะรับครับว่ะ โอ้ โหเจ้าเกาะยี่สิบ ซื้อเกราะ ว่าหรอ ตัง หกสิบบาทโอเค กระดูก ใครเอามาซุกไว้อีกแล้ว นะ คาบขวานไปก่อนอ๋อไม่มีหินเลยเหรอใช้หินเท่าไหร่หินสองก้อนเห็นไหมหินเฮ้ยหินโหแล้ววันนี้ไม่มีหินเลยเหรอบอกไม่มีครับแค่สมอง สูสูตรทำอาหารเยอะจัดเลยเยี่ยม ไม่มีได้ไง เนี่ยได้ละ อะไรอะ ไฟเบอร์อีก อ้าวโอเค พอดี นึกว่าจะได้ลงไป <laughs> The fuck เฮ้ย เจาะเหล็กพอดีเลย โอเค ก็ดีกว่าเดิม เอาวะ มีหิวน้ำรุนแรง ลืมดู sorry กินไม่หมดเลยอะ มา เสร็จแล้ว สามสอง หนึ่ง หนึ่งจริงเอาหนึ่งจริงๆอะไรละ อะไรอีกแล้ว รับเฮียอะไร โอ้โห ไม่ยาใหญ่ ใช่เลย หายไหม ไม่หายป่ะคุณ แขนหักมันต้องใช้อะไรอ่ะมันต้องใช้อะไรรักษา โอ้โหเสียงร้องซะ ว่าตัวเบลอเธอ เวน นี่แต่เราได้ นี่มาเนี่ย ขับเร็วขึ้น ปัจเจโห แชมป์ปลดล็อกอ่ะ ฮ่า จะบ้า ขาดได้แค่สี่อันน่ะจะบ้าลุงก็ไม่มีขาย ไม่รู้ ไม่มีตัวคาวที่แบบ ไม่กระดึบไปไหนเลยอ่ะ ก็ ก็จบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ อาจจะสั้นไปหน่อยแล้วเราก็ยังไม่ได้ตัวคราฟสักที ก็ ดึกแล้วครับ ก็ตัวไปนอนก่อน See you again Bye.